ถ้ามอง คิว สาม เนี่ย ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีของเขานะครับแล้วก็มองข้ามไป คิว สี่ เนี่ยมันก็จะมีทางนักเที่ยวยุโรปซึ่งเป็นถือว่าเป็นฐานลูกค้าหลักของสมุยเลยแล้วก็มี potential ในอนาคตคืออู่ตะเภาแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างการที่ขาย asset เนี่ยเข้ากองเนี่ยเขาจะได้เงินเข้ามาส่วนหนึ่งเป็นเงินก้อน เงินก้อนเนี่ยสามารถไปลดหนี้ได้ฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือหนี้ลดลง ดี อี ของตัวเองต่ำลงแล้วก็สามารถเอาไป พอ ดี อี ลดลงเนี่ยสามารถกู้ไปทำโปรเจกต์อะไรต่างๆต่อได้โดยเฉพาะอู่ตะเภา
Outlook จะเป็นยังไงบ้างสำหรับ BA บางกอกแอร์เวย์ก็พ้นเส้น สองร้อย วันแล้วนะ คุณอ๋องนะ พ้นเส้นแดงแล้วนะ BA อ่ะ
ครับ ครับผมว่าน่าสนใจคือ story เนี่ย จะคล้ายๆกับ เอ เอ วี เพียงแต่โอเคของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้มีอินเดียใช่ไหมครับแต่ของเขาเนี่ยมีสมุยซึ่งสมุยเนี่ยถามว่า High Season คือเมื่อไหร่คือคิวสาม
ครับ
นะครับอ่า คิว สาม เนี่ยเป็นหน้า High Season ของสมุยเลยฉะนั้นเนี่ย ถ้ามอง คิว สาม เนี่ย ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีของเขานะครับแล้วก็มองข้ามไป คิว สี่ เนี่ยมันก็จะมีทางนักเที่ยวยุโรปซึ่งเป็นถือว่าเป็นฐานลูกค้าหลักของ สมุยเลยนะครับเข้ามาด้วยฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ย ถึงเอ่อ บี เอ เนี่ยเขาน่าจะสามารถเพิ่มราคาค่าตั๋วของรูทสมุยได้พอสมควร นะครับอ่ะอย่างไตรมาสสองเนี่ย demand ยังไม่มาอ่านะครับเพราะเพิ่งเปิดประเทศนะครับฉะนั้นผมคิดว่าสามกับสี่เนี่ยราคาค่าตั๋วเนี่ยมันจะขึ้นพอราคาค่าตั๋วขึ้นเนี่ยขาดทุนก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับก็ภาพก็จะคล้ายๆกับ เอ เอ วี นะครับเพียงแต่ว่า story ต่างกันอย่าง เอ เอ วี เนี่ยเราจะไปลุ้นอินเดียกับจีน ของ บี เอ เนี่ยเราลุ้นตัวสมุย นะครับ
ครับ บี เอ เขามีสินทรัพย์อะไรนอกเหนือจากสายการบินบ้าง คุณอ๋องช่วยเหลาให้หมดซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับเขาจะมีพอชั่นหลักๆเนี่ยสี่อันที่เป็น major เลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือสายการบิน สองก็คือสนามบินครับสนามบินเนี่ย หลักๆคือสมุยแต่ก็จะมีอีกสองอันซ่อนอยู่นะครับที่เป็นของเขาก็คือตราดกับสุโขทัย นะครับแล้วก็มี
อืม
potential ในอนาคตคืออู่ตะเภาแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างอ่าอันนี้ผ่านไปแล้วสองนะครับ ก้อนที่สามเนี่ยคือเขามีธุรกิจ cargo นะครับทำธุรกิจ cargo ที่สุวรรณภูมิ นะครับก็ตัวนี้จะมาเป็นลักษณะเป็น share income นะครับกำไรค่อนข้าง stable เลยนะครับปีละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านต่อปีที่เป็น share income เข้ามานะครับนี่คือก้อนที่สาม นะครับแล้วก็ก้อนที่สี่เนี่ยก็คือตัวปันผล จาก บี ดี เอ็ม เอส นะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเหมือน
ถือหุ้น โรงพยาบาลกรุงเทพด้วย
อ่า ถูกต้องฉะนั้นเขาจะมีสี่ portion หลักนะครับสำหรับธุรกิจเขา
ครับนะสำหรับ BA หลักๆเนี่ยบินในประเทศเป็นหลักมีไปต่างประเทศเยอะไหมครับหรือว่าตอนนี้ไม่มีเลยครับ BA
เขาจะมี route เอ่อ ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ route ต่างประเทศบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะมากนะครับ คือคือสัดส่วนหลักๆเนี่ยเป็น route สมุย นะครับ route ที่เกี่ยวกับสมุยเนี่ยครึ่งหนึ่งอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ domestic สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นต่างชาติ ฉะนั้นเนี่ย key หลักๆเนี่ยคือสมุยนะครับ แล้วยิ่งรอบนี้คือเมื่อกี้คือตัวเลขปี สองพันสิบเก้า รอบนี้เขาเน้น สมุยเป็นหลักเลย ฉะนั้นเนี่ยผมว่าสัดส่วนสมุยน่าจะเกินครึ่ง
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ย
นะ
นะครับ
ครับ Outlook ครึ่งหลังดีไหมครับ BA ครับคุณอ๋องครับ
แน่นอนครับผมว่ามันจะล้อตามภาคการท่องเที่ยวซึ่ง น่าจะดีขึ้นแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยสมุยเนี่ยก็น่าจะดีเช่นกัน BA ก็จะดีเช่นกันครับ
ครับก่อนจะไปเจาะตัว BA Lead ถามว่าถ้ามีการขายสินทรัพย์เข้ากอง Lead BA อ่ะ จะได้อะไรจะเสียอะไรแล้วชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยจะได้มากกว่าเสียไหมครับคุณอ๋องครับ
โอเค คือตัว BA เนี่ยนะครับ ต้องเล่าว่า ถ้าดูมันมันมันขึ้นอยู่กับเรื่องนะครับ เรื่องแรกก่อนละกัน การที่ขายเอ่อ asset เนี่ยเข้ากองเนี่ยเขาจะได้เงินเข้ามาส่วนหนึ่งเป็นเงินก้อน เงินก้อนเนี่ยสามารถไปลดหนี้ได้ ฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือหนี้ลดลง ดี อี ของตัวเองต่ำลง แล้วก็สามารถเอาไป อพอ ดี อี ลดลงเนี่ยสามารถกู้ไปทำโปรเจกต์อะไรต่างๆต่อได้โดยเฉพาะอู่ตะเภา นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้อดีคือตัวเบาลงนะครับหนี้ลดลง ไม่ต้องรบกวนผู้ถือหุ้นก็คือไม่ต้องเพิ่มทุนนะครับอ่านี่คือข้อดีก่อน ข้อเสียก็คือว่า รายได้สมุย ซึ่งปีหนึ่งมันจะตกราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยจะถูก แบ่งออกไปบางส่วนให้กองลีดตัวเลขคร่าวๆคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย แบ่งตรงเนี้ย ไปที่กอง BA Lead ฉะนั้นเนี่ยรายได้ จะหายหรือกำไรจะหายบางส่วนไปโผล่ที่ BA Lead นะครับแต่เขาก็จะตามไปถือสักราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเน็ตๆแล้วเนี่ย กำไรโดยรวมอาจจะลดลงแต่ฐานะการเงินดีขึ้น ต้องบอกพี
อืม
แอนด์ แอล เนี่ยอาจจะ weak ลงแต่ balance sheet เนี่ย clean ขึ้น นะครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวค่อยขยับไป BA Lead นะกลับมาที่ตัว BA ตัวบางกอกแอร์เวย์ตัวหลักก่อน เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อไม่ซื้อ BA ถ้าใช่เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าเท่าไหร่ครับ
ครับก็แนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานปีหน้านี่อยู่ที่สิบหกบาทนะครับ
สิบหก บาทนะปลายปีหน้าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ใช่ครับ
ระหว่าง BA บางกอกแอร์เวย์กับ เอ เอ วี Asia Aviation จำกัดมหาชนเจ้าของไทยแอร์เอเชียคุณอ๋องครับด้วยความเคารพคุณชอบใครมากกว่ากันขอสักหนึ่งได้ไหมครับ
โหต้องเรียกว่าความจริงเนี่ยชอบทั้งคู่เพราะว่ามี story ครึ่งปีหลังที่คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าโอเคถ้าให้เลือกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะลองมอง BA ก็ได้เพราะว่ามีเรื่อง BA Lead ที่กำลังจะเข้านะเป็น catalyst อยู่
อืม
นะครับ
ครับ อ๋อ มี มี มีเหลื่อมนิดๆ ที่กำลังจะมีกองลีดนั่นเองใช่ไหมครับ นะก็เลยทำให้ชอบ
ครับ
ถ้าต้องถูกบังคับจริงๆเนี่ย นะ ต้องเลือกแค่สายการบินใดสายการบินหนึ่งเนี่ย คุณหนองชอบ BA มากกว่า เอ เอ วี แต่สายการบินถ้าไปเทียบกับสนามบินอย่าง เอ โอ ที เลือก เอ โอ ที ก่อน อย่างนั้นหรือเปล่าคุณหนอง
ใช่คือที่เลือก เอ โอ ที เนี่ยเพราะ play safe นะครับแต่ว่าถ้าสมมตินักลงทุนเนี่ย เรียกว่า มีความที่แบบว่ารับความเสี่ยงได้มากขึ้นเนี่ย เอ เอ วี กับ BA เนี่ยน่าจะได้ return ที่สูงกว่า เอ โอ ที เพราะ เอ โอ ที เนี่ยหุ้นค่อนข้าง strong มากๆช่วงที่ผ่านมา upside อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม ครับ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่ สิบ ครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น ครับ ท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูให้เกียรตินะครับ มาให้ความรู้ให้กลยุทธ์ ในการเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น ครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ รอบสดในวันที่ เก้า และวันที่ สิบหก สิงหาคมทุ่มหนึ่ง แล้วตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีก สอง รอบครับ นะ แล้วก็จำนวนจำกัดจริงๆ เพราะเราอยากให้นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับคนที่สนใจตั้งใจแล้วเห็นว่านี่คือจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากที่สุดในการทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น กลยุทธ์ทั้ง การเล่นเก่งสั้นๆ และการหาหุ้น ยูเทิร์น เพื่อเอาไว้ลงทุนระยะกลางยาวด้วย นะเจาะลึกมากๆและเหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุดนะครับ สนใจเชิญครับ สำรองที่นั่งด่วนครับ ช่องทางเดิมช่องทางเดียว ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลย